ผมอยากจะไปมาราธอนครั้งแรก เพราะว่ามกรามีบุรีรัมย์มาราธอนต้องเตรียมตัวยังไงให้มั่นใจมากขึ้น โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปมาราธอนครั้งแรกในชีวิตเนี่ยนะผมว่าสิ่งแรกที่คุณต้องถามตัวเองก่อนเลยเนี่ยคือคุณเคยวิ่งระยะไหนมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นคนที่แบบไม่เคยวิ่งมาก่อนเลยแบบศูนย์เลยเนี่ยมันก็อาจจะต้องเตรียมตัวเยอะนะครับผมอยากให้ทุกคนลองนึกภาพอย่างนี้ ไม่ว่าคุณจะเตรียมตัวไปแข่งกีฬาหรือว่าไปวิ่งมาราธอนใช่ไหมนะครับลองเซตเป็นเหมือนบาร์แบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราต้องการจะไปมาราธอนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราอยู่ตรงศูนย์เลยเนี่ยนะระยะทางที่เราต้องไปให้ถึงอะนะครับมันก็อาจจะไกล ซึ่งก็ต้องมีการเตรียมตัวที่ค่อนข้างนานถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าเราเคยวิ่ง ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า กิโลมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็ gap ของความสามารถของเรา gap ของประสบการณ์ของเราก็อาจจะสั้นลงนะครับทีนี้คำว่า gap หรือว่าช่องว่างระหว่างจุดที่เราอยู่กับจุดที่เราอยากไปเนี่ยเราทำยังไงให้เราสามารถที่จะไปวิ่งมาราธอนครั้งแรกได้นะครับผมขอแบ่งเป็นอย่างนี้ แบบที่หนึ่งนะครับก็คือ gap ในเรื่องของทักษะการวิ่ง ทุกคนครับเวลาที่เราวิ่งเนี่ยนะคุณเคยวิ่งแบบวิ่งไม่เป็นป่ะเราจะแบบแกว่งแขนมั่วๆผิดวิธีหรือว่าหลังค่อมเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องของทักษะการรู้ตัวการควบคุมร่างกายนะครับซึ่งถ้าตรงเนี้ยของเราคุณลองให้คะแนนตัวเองหนึ่งเต็มสิบคุณได้เท่าไหร่หนึ่งคือคุณทำไม่เป็นเลยนะครับถ้าคุณไปวิ่งมาราธอนครั้งแรกโดยที่คุณยังแบบทักษะแค่หนึ่งเนี่ยนะคุณก็อาจจะเจ็บเข่าปวดหลังเจ็บส้นเท้าและอาจจะเข็ดขยาดกับมันได้ แต่ถ้าคุณมีทักษะตรงนี้ประมาณหนึ่งคุณคุณสามารถที่จะควบคุม posture ของตัวเองได้นะครับเพียงแต่คุณอาจจะไม่สามารถคุมได้ตลอดระยะเวลาจนถึงมาราธอนเนี่ย คุณควรต้องเก็บข้อมูลว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับ คุณวิ่งแล้วคุณเริ่มท่าเสียแบบผิดท่าตอนกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับนั่นก็คือการเก็บ Data หรือเก็บข้อมูลจากการที่คุณฝึกซ้อมดังนั้นการจะไปมาราธอนครั้งแรกเนี่ยคุณไม่สามารถไปแบบด้วยใจอย่างเดียวได้อะคุณต้องไปเพราะข้อมูลนะครับสิ่งแรกที่คุณควรต้องทำก็คือเก็บข้อมูลว่าปัจจุบันคุณอยู่ตรงไหนมี gap ของทักษะอะไรนะครับในเชิงของ posture การวิ่งไปต่อทีนี้นอกจาก gap ของเรื่องของทักษะแล้วเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ใช่ทักษะแต่เกี่ยวกับร่างกายของเรานั่นคือ gap ของระดับการใช้พลังงานนะครับการวิ่งมาราธอนเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ของกีฬาที่เรียกว่า endurance sport หรือว่ากีฬาที่ใช้ความอึดเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับก็เหมือนเดิมเลยเราต้องให้คะแนนตัวเองว่าเราอึดแค่ไหนนะครับสมมติว่าคุณเป็นคนที่วิ่งไม่เป็นนะแต่คุณว่ายน้ำอยู่แล้วนะครับคุณอาจจะเล่นกีฬาอื่นโดดเชือกอยู่แล้วเนี่ยระดับความอึดของคุณหัวใจปอดของคุณเนี่ยอาจจะทำงานได้ดีนะครับคุณอาจจะเดินขึ้นบันได ยี่สิบ ชั้นได้โดยที่ไม่เหนื่อยเนี่ยผมว่าแบบเนี้ยคุณไปมาราธอนได้ไม่ยากเพราะว่าคุณแค่ไปเติมทักษะในการวิ่งนิดเดียวคุณก็สามารถที่จะวิ่งได้ดีแล้วถูกไหมครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่น้ำหนักตัวเยอะยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับแล้วไปดูโฆษณาคนชวนไปวิ่งมาราธอนแล้วคุณแบบไฟมาแล้วอะนะครับแต่ทักษะคุณก็ไม่มีแถมที่สำคัญนะความฟิตของคุณแค่เดินขึ้นตึกแค่ชั้นเดียวนะครับหรือว่าแค่เดินนิดเดียวคุณก็เหนื่อยแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้แปลว่าคุณต้องเลิกล้มนะแต่เป็นแปลว่าคุณต้องยอมรับความจริงว่า gap ของความฟิตเนี่ยเรายังค่อนข้างห่างกับสิ่งที่เราอยากจะไปนะครับการดูแลร่างกายในเชิงการออกกำลังกายฟิตเนสเนี่ยมัน ไม่เราไม่สามารถที่จะพูดว่าตั้งเป้าหมายไปถึงดวงจันทร์แล้วแบบเดี๋ยวพลาดแล้วเราก็จะอย่างน้อยๆเราก็ได้ไปไกลมันไม่ได้นะครับเพราะว่าพอเราทำแบบนั้นเนี่ยมันทำให้หนึ่งคือคุณมีสุขภาพจิตที่คุณอาจจะคาดหวังมากเกินไปสองการตั้งเป้าหมายไปดาวอังคารแล้วคุณแบบพลาดแล้วคุณร่วงลงมาเนี่ยร่างกายมนุษย์เราอะนะครับมันมีอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นได้ดังนั้นนะครับคำนึงถึงสองข้อแรกข้อแรกก็คือทักษะการวิ่งข้อที่สองคือเรื่องของแกลบในเชิงของความฟิตของเรานะครับยังมีอีกทุกคนทีเนี้ยโปรแกรมในการฝึกซ้อมที่สามารถจะช่วยให้คุณเขาเรียกว่าข้ามระดับตรงนี้ไปได้เร็วขึ้นนะครับข้อแรกที่คุณต้องมีนะหนึ่งคือคุณต้องมีระบบนะครับระบบมันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ fix ตายตัวเสมอไปแต่อย่างน้อยๆมันต้องมีการทำซ้ำที่สม่ำเสมอมากพอนะครับยกตัวอย่างนะสมมุติคุณมาถึงตรงนี้นะครับคุณดูมาถึงคลิปนี้เนี่ยผมอยากให้คุณแบ่งเวลาในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคุณต้องแบ่งเวลาออกมาเพื่อซ้อมวิ่งแน่ๆนะครับแล้วคุณอาจจะต้องไปลดความสำคัญของการซ้อมอย่างอื่นเช่นคุณอาจจะเล่น weight อยู่แล้วนะครับอาจจะเล่น weight ห้าวันเนี่ยคุณอาจจะต้องลดการเล่น weight ลงเพื่อให้คุณมีเวลาซ้อมวิ่งซ้อมทักษะการวิ่งเพิ่มความอึดได้นะครับดังนั้นข้อแรกที่คุณต้องทำก็คือสร้างระบบสร้าง routine เพื่อใช้เวลาให้ถูกวิธีข้อที่สองนะครับสิ่งที่คุณควรต้องมีคือคุณต้องมีโปรแกรมอะไรบางอย่างที่มันเหมาะสมกับเป้าหมายของคุณ เช่นถ้าคุณต้องการจะซ้อมวิ่งนะครับ คุณควรต้องมีโปรแกรมที่มีท่าวิ่งอยู่ในนั้นนะครับ มีระบบในการเขาเรียกว่าช่วยให้คุณเนี่ยพัฒนาทักษะที่มันเจาะจงตรงนั้นได้ เพราะถ้าเกิดคุณต้องการจะไปวิ่งมาราธอน แต่คุณยังเล่น weight bench press ทุกวันอย่างเงี้ยนะครับ เป้าหมายมันก็ไม่ชัดเจนถูกไหมก็ต้องซ้อมให้มันตรงกับเป้าหมาย ถ้าอยากได้อีบุ๊กนะครับ หรือว่าโปรแกรม หรือว่าแอปที่เหมาะสมกับเป้าหมายก็กดลิงก์ข้างล่างของ Fitjunctions เรามีโปรแกรมให้ใช้ด้วยนะครับ หรือว่ามา train กับเรานะครับที่ Warwick Health มีเทรนเนอร์ที่สามารถช่วยคุณสอนเป้าหมายต่างๆ เรามีเทรนเนอร์หลายสาขามากเลย ก็ทักเข้ามานะครับมาทดลอง train ฟรีได้ก่อนเลยนะครับทีนี้ยังไม่หมดข้อต่อไปที่เราต้องมีอ่ะคือการเตรียมตัวเรื่องโภชนาการสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะไปวิ่งมาราธอนนะครับแล้วคุณยังกินมั่วๆสเปะสปะอยู่เนี่ยนะครับคุณก็ไม่สามารถที่จะมีเรี่ยวมีแรงในการที่จะคุณจะวิ่งได้ การเตรียมตัวโภชนาการเนี่ยผมอยากให้คุณแบ่งเป็นเฟส สมมติคุณมีเวลาเตรียมตัวหนึ่งเดือนใช่ไหมครับในช่วงที่คุณควรต้องเตรียมตัวช่วงแรกๆเนี่ยคือการปรับตัวว่าคุณควรต้องปรับให้ตัวเองอ่ะกินดีขึ้นได้รับพลังงานสมปกติคนที่วิ่งเนี่ยนะพลังงานหลักก็คือคาร์โบไฮเดรตอ่ะคุณต้องกินให้พอนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณโฟกัสเนี่ยไม่ใช่การมานั่งชั่งตวงวัดนะครับแต่เป็นการเอาอาหารที่คุณควรต้องกินอ่ะซื้อเข้ามาไว้ที่บ้านเพื่อคุณสามารถที่จะกินอาหารเหล่านี้ได้บ่อยขึ้นนะครับและที่สำคัญก่อนไปวิ่งมาราธอนนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยผมอยากให้คุณดูแลในการกินของตัวเอง หลายคนไปวิ่งมาราธอนครั้งแรกสมมุตินะนะครับไปต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วคุณต้องเดินทางนะครับแล้วคุณไม่คุ้นเคยกับอาหารท้องถิ่นหรือคุณไม่คุ้นเคยกับเวลาที่คุณต้องตื่นนะทำให้คุณน่ะวิ่งแล้วคุณก็ไปปวดอึตอนวิ่งนะครับหรือว่าทำให้คุณวิ่งแล้วคุณไปท้องเสียก่อนวันวิ่ง ทั้งหมดเนี่ยสามารถทำแก้ปัญหาป้องกันได้ด้วยการเซตเวลาของเราเซตการกินของเรา แล้วก็เซตการซ้อมของเราเพื่อให้ร่างกายของเรานะครับมันค่อยๆเคยชินกับการที่เราจะไปวิ่งมาราธอนได้ แล้วก็แน่นอนนะครับถ้าจากศูนย์ก็ยังไม่ควรต้องไปวิ่งแบบ สี่สิบสอง กิโลนะครับอาจจะวิ่ง half marathon ก่อนไหมหรือว่าวิ่ง fun run ก่อน ดูระดับของตัวเองด้วยนะครับว่าคุณอยู่ตรงไหนนี่แหละครับคือวิธีเตรียมตัวไปวิ่งมาราธอนครั้งแรกครับ